ก่อนจะไปรับชมคลิปครับแอดก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่กัปตันผู้เนี่ยเป็น brand ambassador ซึ่งนั่นก็คือน้ำตาเทียมไฮยาเทียครับที่มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันและก็ได้รับมาตรฐานสากลด้วยนะครับซึ่งยังไม่พอแค่นั้นครับยังช่วยบรรเทาอาการตาแห้งเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดวงตาสำหรับผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์และผู้ทำเลสิกและยังปราศจากเชื้อและก็สารกันเสียครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยสำหรับน้ำตาเทียมไฮยาเทียก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ทั่วโลกทึ่งครับ FIVB ยกไทยดีที่สุดฮือฮาเสนอจัดชิงแชมป์โลกอาเซียนปลื้มปาดหน้าชาติยุโรปเรียกว่าตอนนี้กระแสของวอลเลย์บอลสาวไทยเราเนี่ยและก็บรรยากาศการจัดแข่งขัน วี เอ็น แอล รอบล่าสุดที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพก็ทำเอาฮือฮาทั้งโลกครับฮือฮาถึงขนาดที่ว่าฝั่งของ ซี อี โอ วอลเลย์บอลเวิลด์ยกให้ไทยเนี่ยจัด VNL สองพันยี่สิบสาม ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับพร้อมกับบอกว่าเตรียมเป็นเจ้าภาพต่อใน VNL ปีหน้าหรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้ว่าทำอาเซียนเนี่ยตาลุกวาวอิจฉากันเป็นแถบเลยครับกับไทยเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาเจอเจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้เนี่ยแอดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราที่แม้ว่าการแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยจะจบลงไปแล้วครับและทีมไทยเราก็จะตกรอบไปแล้วแต่ว่าความประทับใจของการแข่งขันในสนามที่สามซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยหรือว่าเราเป็นเจ้าภาพนั้นยังไม่จางหายเลยครับได้รับคำชื่นชมมากมายจากทั้งนักกีฬาและก็แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกรวมถึงผู้บริหารวอลเลย์บอลเวิลด์ด้วยนะครับที่ล่าสุดเนี่ย ซี อี โอ ของวอลเลย์บอลเวิลด์เองครับได้ออกมาชื่นชมไทยว่าจัดงาน VNL เนี่ยได้อลังการมากและก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพต่อใน VNL สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีหน้าซึ่งเขาเองเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับกับ VNL ที่กรุงเทพซึ่งเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยถือเป็นสถานที่จัด VNL หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะความพิเศษของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทำให้นักกีฬาและผู้ชมทางทีวีของเราทั่วโลกได้สัมผัสกับบรรยากาศประสบการณ์แข่งขันในระดับนานาชาติที่ไม่เหมือนใครจริงๆและด้วยความร่วมมือในการจัดงานที่ดีกับบริษัทที่มากด้วยประสบการณ์ยิ่งทำให้งานใหญ่ระดับโลกยิ่งขึ้นพวกเราเนี่ยตื่นเต้นมากแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะได้กลับมาเล่นที่กรุงเทพและก็ได้พบกับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอีกครั้งเนี่ยครับก็เป็นบทสัมภาษณ์เปิดใจเลยของ ซี อี โอ วอลเลย์บอลเวิลด์ที่ชื่นชมไทยเราเนี่ยออกหน้าออกตาเลยครับกับการจัดการแข่งขัน VNL รอบล่าสุดที่ไทยเราเนี่ยจัดเต็มแบบอลังการเหลือเกินซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่ ซี อี โอ ของวอลเลย์บอลเวิลด์เท่านั้นนะครับก็ยังมีทางด้านของประธานครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายได้ของวอลเลย์บอลเวิลด์เองซึ่งเขาเนี่ยก็กล่าวเสริมเลยครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามล่าสุดที่ไทยเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเกินความคาดหมายมากสามารถดึงดูดแฟนวอลเลย์บอลเข้าร่วมในระดับที่ไม่ธรรมดาและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการที่เราได้ร่วมมือกับเทโรอินเตอร์เทนเมนต์นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานเป็นทีมพวกเขามีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของ VNL ปีนี้และเราเนี่ยก็รอคอยที่จะกลับมาเล่นที่กรุงเทพอีกครั้ง เนี่ยครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับทั้ง ซี อี โอ และก็ประธานรายได้ของ Volleyball World เอง ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นสื่อของวอลเลย์บอลที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับกับ Volleyball World และเขาเองก็ออกปากออกเสียงชื่นชมประเทศไทยของเราครับกับการจัดงานที่จัดได้อย่างอลังการมากมายครับทำเพื่อนบ้านเนี่ยอิจฉาตาลุกวาวไปตามๆกันเลย ส่วนโปรแกรมของเนชั่นลีกเนี่ยยังไม่จบครับยังรอแข่งขันสนามสุดท้ายอยู่กับรอบ แปด ทีม โดยทีมที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโปแลนด์สหรัฐอเมริกา ตุรกี บราซิล จีน อิตาลี ญี่ปุ่น และก็เยอรมนีครับ โดยก็จะแข่งขันกันในวันที่ สิบสาม และก็ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะครับ แพ้คัดออก และล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่า VNL สองพันยี่สิบสาม หรือว่ารอบสุดท้ายทั้งประเภทชายและหญิงเนี่ยจะมีการทดสอบการให้ green card ระหว่างการแข่งขันครับ โดย green card เนี่ยก็จะให้ต่อผู้เล่นที่ยอมรับการ block touch ก่อนที่จะมีการ challenge นะครับ ซึ่งจะช่วยการประหยัดเวลาจากวิดีโอ challenge ที่ไม่จำเป็น ทาง VNL ก็บอกแบบนี้นะครับ ซึ่ง FIVB เองก็เคยมอบรางวัล fair play มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ ห้าแสน บาท ให้กับทีมชายของโปแลนด์มาแล้วครับ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยยอมรับว่ามีการ block touch หรือว่า net touch หลายครั้ง ระหว่างการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ VNL ที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีที่แล้วเองนะครับ รางวัลนี้เองก็จะให้ในรอบสุดท้ายสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่าเรียกง่ายๆคือรางวัลแห่งความซื่อสัตย์นั่นแหละครับ เอาละครับมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ คือเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กัน คือไทยเราเนี่ยเสนอเป็นเจ้าภาพจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ร่วมกับ สาม ชาติในอาเซียน และก็มีแนวโน้มนะครับว่าทางวอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยอาจจะให้อาเซียนเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ซึ่งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าไทยเราเนี่ยได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ร่วมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนาม ซึ่งทางวอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB เนี่ยก็ได้ปรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกเปลี่ยนใหม่นะครับ คือมีทีมมากขึ้น และก็พยายามกระจายการเป็นเจ้าภาพจัดให้อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน และการแข่งขันครั้งต่อไปเนี่ยมุ่งเป้ามาที่เอเชียนะครับสำหรับวอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยเขามุ่งเป้ามาที่เอเชียเลย เพราะถือว่าเป็นตลาดวอลเลย์บอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะไทยเราเนี่ย FIVB เนี่ยมุ่งเป้ามาเลยนะครับ และตอนนี้ไทยเราเองก็ถือว่าเป็นตลาดที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยให้ความสนใจมากครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างคุยรายละเอียดกันอยู่ เพราะว่าต้องคุยทั้งสี่ประเทศเลย เรียกว่าโอกาสที่ไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยมีสูงเลยครับ เพราะว่าทาง ซี อี โอ ของวอลเลย์บอลเนี่ยก็ปลื้มเป็นอย่างมาก และ FIVB เองก็เคยออกปากชื่นชมเราด้วยครับว่าจัดงานดี ทาง VNL เนี่ยก็ชื่นชม คือไม่มีเหตุผลอะไรครับที่ไทยเราเนี่ยจะพลาดการเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับ ทั่วโลกเนี่ยก็ให้การยอมรับแนวโน้มที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยถือว่ามีเยอะเลยครับกับการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ยังไงก็รอติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์เอเชียครับครั้งที่ ยี่สิบสอง เนี่ยที่จะกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีครับครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปในปี สองพันสิบสาม เลยซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับวันชิงแชมป์เอเชียให้เร็วขึ้นจากเดิมเป็นวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ กันยายนครับก็เปลี่ยนเป็นระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นรอยต่อกับช่วงเวลาโปรแกรมการแข่งขันโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก็เลยกำหนดให้ชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เนี่ยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หก กันยายนครับซึ่งครั้งนี้ก็มีทีมเข้าร่วมทั้งสิบสี่ ทีมแบ่งออกเป็น สี่ ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาอันดับหนึ่งอันดับสองผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบสองต่อไปครับซึ่งไทยเราเองก็อยู่กลุ่มร่วมกับออสเตรเลียกับมองโกเลียส่วนเวียดนามครับอยู่กลุ่มเดียวกันกับไต้หวันเกาหลีใต้กับอุซเบกิสถานส่วนฟิลิปปินส์เองครับก็อยู่ร่วมกับจีนคาซัคสถานฮ่องกงเป็นสามชาติในอาเซียนครับที่ได้ร่วมแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เราเนี่ยก็น่าจะผ่านได้นะผ่านออสเตรเลียกับมองโกเลียไม่น่าเป็นงานยากนะครับในรอบแรกยังไงก็รอตามเชียร์กันเอามาต่อกันอีกเรื่องนึงครับอัปเดตกันไปยาวๆครับกับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแลนด์ครับที่ล่าสุดเนี่ยวอลเลย์บอลชายของญี่ปุ่นก็โพสต์โชว์กางเกงช้างหลังจากชนะสิบนัดรวดในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ทำฮือฮาเอาทั่วโลกเลยนะครับคือหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามที่สามที่ญี่ปุ่นเนี่ยชนะไทยแลนด์ไปสามต่อหนึ่งเซตทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยแข่งสิบนัดชนะสิบนัดรวด โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับซึ่งหลังจากจบการแข่งขันรูปที่ฉลองเนี่ยก็เป็นภาพที่นักตบชายญี่ปุ่นเนี่ยสวมใส่กางเกงช้างนะครับก็เป็นแฟชั่นยอดฮิตของประเทศไทยเราเลย และก็มีแฟนคลับชาวต่างชาติเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมากครับบางก็บอกว่าเนี่ยเป็นกางเกงช้างจากประเทศไทย หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโปรดมาแข่งขันที่เมืองของไทยบ้าง หรือบางเมนต์ก็บอกว่ามันสวยมากของฝากจากไทยแลนด์ หรือบางเมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าน่ารักมากกับกางเกงช้างซึ่งเรียกว่าทำฮือฮากันทั่วโลกเลยครับหลังจากชนะสิบนัดรวดกางเกงที่ใส่เนี่ยเป็นกางเกงช้างจากไทยเรานะครับคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับสำหรับกางเกงช้างตอนนี้ไทยเนี่ยทำอะไรก็ดีไปหมดครับส่งอะไรไปให้ชาติอื่นเนี่ยก็ ฮือฮาหมดเลยครับเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเลย เอาละครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของมือเซตอันดับสามของโลกบ้างครับพรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์ทีเด็ดของไทยเรานะครับหลังจากที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามเนี่ยล่าสุดพรพรรณเองก็บินด่วนครับร่วมงานวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดรำบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชที่บ้านเกิดนครพนมนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็บินด่วนเลยครับเพื่อทำการบวงสรวงบูชาต่อพญานาคเป็นบ้านเกิดของเจ้าตัวครับก็จัดเต็มทั้งการแต่งกายทั้งชุดและก็การร่ายรำครับรำอ่อนช้อยสมกับเป็นนางรำจากนครพนมจริงๆเซอร์ไพรส์แฟนๆนครพนมเลยครับบ้านเกิดของเจ้าตัวรำแบบด่วนๆบินแบบด่วนๆสวยงามอย่างไทยจริงๆครับพรพรรณเก่งทั้งเรื่องของกีฬาและก็ เรื่องของนาฏศิลป์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยวอลเลย์บอลหญิงไทยก็มีโปรแกรมการแข่งขัน ซี วี League ครั้งที่สามหรือชื่อเดิมเนี่ยก็เป็นอาเซียนกลางปีครับซึ่งจะแข่งขันกันแบบสองสนามแบ่งเป็นเลกแรกแข่งขันที่ประเทศเวียดนามครับระหว่างวันที่สี่ถึงหกสิงหาคม และต่อด้วยประเทศไทยครับในระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามสิงหาคมนี้คือไทยเราเองก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะใช้ชุดผสมไม่ได้ใช้ชุดใหญ่เลยครับก็จะเป็นการผสมระหว่างน้องเยาวชนกับพี่ๆชุดใหญ่บางคนเพื่อที่จะให้เป็นการพัฒนาต่อยอดเยาวชนขึ้นไปเล่นในระดับสูงต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นการดีและก็คอยติดตามเลยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยเราปีนี้เนี่ยมีโปรแกรมเยอะมากครับสิงหาคมเนี่ยก็เป็นโปรแกรม ซี วี League และก็ชิงแชมป์เอเชียส่วนกันยายนเนี่ยก็เป็นการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนะครับในเดือนกันยายนยังไงก็อย่าลืมติดตามสาวไทยเราลุ้นให้ไปโอลิมปิกให้ได้เลยครับสาวไทยเราถ้าไปโอลิมปิกได้เนี่ยจะทำมือฮาทั้งโลกอีกเหมือนเดิมยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแฟนๆท่านใดมีความเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ